สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอ การใช้งาน Microsoft Word ปัญหาที่พบนะครับที่ได้พบเจอมานะครับ มีเพื่อนที่ทำงานประสบปัญหาตรงนี้มาคือมีลายตารางเกิดขึ้นใน Word เป็นมาได้สักพักหนึ่งแล้ว สาเหตุนะครับเกิดจากการที่เราเผลอไปกดการตั้งค่าใน Microsoft Word นะครับ เราจะมาดูวิธีแก้ไขแล้วไปดูตรงที่เราเผลอกดนะครับ บางคนคิดว่าเกิดจากการที่ Word ของเราหมดอายุหรือว่าเกิดจากไวรัสจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้ครับ ให้เราเข้าไปที่มุมมองคลิกตรงนี้นะครับ นี่คือตัวปัญหาครับ ตรงนี้นี่เองนะครับ ที่เราไปเผลอกดไว้นะครับ อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ให้เราคลิกเครื่องหมายถูกออก เสร็จแล้วครับ ตรงนี้หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ